It's time to be the hero, rising like you've never seen, like you've never seen. We're looking for a hero.
โย่สวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับผมโจ้ จิรวัชร์ครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel Life of Car bkk ตามติดชีวิตสี่ล้อครับผมวันนี้นะเพื่อนๆผมดีใจมากแล้วนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะพูดว่าไงดีเพื่อนๆเวลาเราดีใจมากๆนะครับคือครั้งที่แล้วเนี่ยอาซิมแนนก็ไปรับรถในฝันของอาซิมแนนแล้วนะครับเกือบได้เปลี่ยนเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับอาซิมแนนก็ happy มากครั้งนี้นะทุกคนก็ถึงคิวของผมบ้างเพราะว่ารถในฝันของผมเนี่ยมาแล้วเพื่อนๆเพื่อนๆเดาออกไหมครับว่าคืออะไรนะบอกเลยว่าอยู่ข้างหลังสีน้ำเงินตรงนี้นี่เองนะครับผมโอ้โหสวยอะทุกคนแค่มองก็แบบบาดใจรถที่ผมแบบอยากได้มานานแล้วอะทุกคนนะไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวขับโชว์เลยดีกว่าขับโชว์เลยดีกว่ามา พร้อมแล้วครับไปครับผมโอ้โหเป็นไงทุกคนนะ อ๋อ เฮ้ยขึ้นเขาได้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าผมซื้อแล้วด้วยนะครับหนึ่งในรถในฝันคันใหม่นะครับนี่คือ New เค คิว ไอ สาม Pro และผมบอกเลยว่าเจ๋งมากๆนะครับตอนแรกอ่ะเราก็ต้องไปออกกองต่างจังหวัดบ่อยใช่ไหมแล้วก็เวลาไปแต่ละ location น่ะบางทีมันต้องไปไกลไงเพราะเราถ่ายรีวิวรถฉะนั้นเนี่ยผมมาอยากได้สกูตเตอร์ไฟฟ้ามานานแล้วแล้วผมบอกเลยมันเจ๋งมากเพราะว่าเจ้า New นี่นะมันเป็นแบรนด์จากจีนนะเพื่อนๆแต่ว่าเขาขายไปแล้วทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะยุโรปกับอเมริกาเราก็เห็นแบบเฮ้ยพวกยูทูบเบอร์ฝรั่งอ่ะเขาใช้กันเยอะแล้วผมก็เลยแบบอยากได้บ้างทุกคนแล้วรุ่นนี้เพื่อนๆ เค คิว ไอ สาม Pro มันเป็นรุ่นท็อปที่สุดเลยนะแล้วดู build quality ดิ ระดับท็อปนะครับเพื่อนๆของที่เขาให้มาพรีเมียมมากถึงขนาดรีวิวต่างประเทศนะครับเขายกให้เจ้าเนี่ยเป็น Mercedes-Benz of Scooter นะและที่สำคัญเวลาเราจะไปออกกองมันต้องแบบน้ำหนักเบาใช่ไหมเนี่ยน้ำหนักแค่ ยี่สิบ โลนะครับ แถมเจ้านี่นะเพื่อนๆสามารถพับเก็บง่ายยกไปไหนก็ง่ายนะครับ ใช้งานง่าย top speed เขา สามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม และชาร์จไฟครั้งหนึ่งเนี่ยวิ่งได้ไกลถึง ห้าสิบ กิโล คือบอกเลย ห้าสิบ โลนี่ผมขับไปทำงานกลับบ้านได้ สาม วัน แต่ <laughs> ถ้าใครบ้านไกลกว่านั้น หรือว่าอยากขับไกลกว่านั้นนะครับ เจ้านี่ชาร์จแค่ หก ชั่วโมงเท่านั้นก็สามารถวิ่งได้ต่อแล้วเพื่อนๆเจ๋งมาก ตอนแรกเราเห็นพวกยูทูบเบอร์ยุโรปฝรั่งเขาใช้ใช่ไหมแล้วก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องแพงแน่เลย Mercedes-Benz of Scooter นะครับแต่ว่าเจ้าเนี่ยราคาแค่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย เท่านั้นแล้วได้ build quality ระดับนี้นะครับ เชื่อมต่อ iPhone ได้ด้วยเนี่ยเพื่อนดูดิ มันเป็น disc brake หน้าหลังเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยมันแพงไปอ่ะเราไม่ได้อยากได้แรงอยากได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะเพื่อนๆที่ราคาย่อมเยาลงมานั่นก็คือทัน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 
แรงแรงอยู่แรง
แรงอยู่นะ นี่ขนาดรุ่นน้องนะ เค คิว ไอ สอง Pro นะครับ ซึ่ง top speed เขาก็ไม่ลดลงเยอะครับ เหลือ ยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ชาร์จเต็มๆครั้งหนึ่งนะครับ วิ่งได้ สี่สิบ กิโลเมตรนะ ก็ราคาถูกไปอีกหมื่นหนึ่งนะครับ เหลือ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย นะเพื่อนๆ ซื้อเจ้า New Scooter อันเนี้ยครั้งเดียวนะ น่าจะใช้ยันผมเปลี่ยนเอาผาดอะ <laughs> ถ้าใครสนใจอยากได้สกูตเตอร์เท่ๆไว้ใช้งานแบบผมนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ตามนี้เลยนะครับ Test Airbag Test Airbag อ๋อไม่มีไม่มีไม่มีเจ้านี่ครับเพื่อนๆผมก็จับไปแล้วสองคันครับ แต่อีกคันหนึ่งโอ้ยเฮ้ยหาเรื่องแต่อีกคันนึงนะครับที่ผมเนี่ยอยากได้มากๆที่บอกว่าเป็นรถในฝันตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยคือเจ้านี่เลยครับทุกคนนี่คือน้อง Lamborghini Urus S ที่เพิ่งเปิดตัวและเพิ่งออกมาเลยเพื่อนๆน่าจะเป็นคันแรกและคันเดียวในประเทศไทยนะตอนนี้นะครับก็ต้องขอบคุณ Lamborghini Bangkok นะครับ Renazzo Motor นะครับที่ส่งคันนี้มาให้ผมเลยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะเพื่อนๆเขาไม่ได้ให้เราหรอกครับเพราะว่ารถเนี่ยราคาเริ่มต้น ยี่สิบสามจุดห้าเก้า ล้านบาทเขาคงไม่ให้ฟรีๆนะครับเราก็เลยได้มีโอกาสมารีวิวนะเพื่อนๆมาลองใช้หนึ่งวันที่เขาใหญ่นะก็เหมือนกับเราได้ออกเดทกับสาวที่แบบเราชอบมากๆอ่ะเพื่อนๆนะผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะว่าทำไมเนี่ยน้องอูรุสคันนี้เป็นรถในฝันของผมที่ผมอยากได้มากๆอยากได้จริงๆนะครับก่อนหน้านี้เลยนะก่อนที่เขาจะออกอูรุสรุ่นแรกนะเพื่อนๆต้องย้อนไปห้าปีที่แล้วเขาก็เปิดตัว Lamborghini Urus นะครับเป็น Super suv คันแรกของ Lamborghini แต่จะพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับซึ่งถ้าเราย้อนไปช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะเพื่อนๆถ้าใครดูเรื่องสี่ล้อเกี่ยวประวัติ Lamborghini แล้วเพื่อนจะรู้ว่าเขาเป็นบริษัทที่สู้มากนะล้มละลายบ่อยมากแล้วก็ยังสู้กลับมาได้ทุกครั้งนะครับและแน่นอนว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สองมาร่วมสามสิบปีนะช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เนี่ยเป็นช่วงที่วิกฤตเศรษฐกิจได้มาเยือนบริษัท Lamborghini อีกแล้วนะเพื่อนๆซึ่งแน่นอนนะครับการเป็นผู้บริหารที่ดีเขาจะทำยังไงเขาต้องคิดค้นหาวิธีว่าเฮ้ยเราจะเพิ่มออเดอร์เพิ่มยอดขายทำไงให้บริษัทเราอยู่รอดได้และหนึ่งในวิธีนั้นนะครับก็คือไปรับงานสัญญาผลิตรถให้กับบริษัทนอกนะครับหรือว่าเป็น โอ อี เอ็ม ให้กับบริษัทอื่นๆที่เขาอยากจะจ้างเราผลิตนะเพื่อนๆและหนึ่งในสัญญานั้นนะครับเป็นกองทัพแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ ยู เอส Army นะเพื่อนๆเราได้ออเดอร์จากทางการทหารมามันก็น่าจะโอเคแล้วเนาะเอานะไหนๆก็เป็นบริษัทผลิตรถซุปเปอร์คาร์ทั้งทีนะจะผลิตให้กองทัพใช้มันก็ต้องระดับซุปเปอร์เหมือนกันนะแต่ว่ากองทัพสหรัฐนะครับเพื่อนๆเขาไม่ได้อยากได้รถสปอร์ตรถ Lamborghini ตี้ๆแบนๆนะครับเขาเนี่ยอยากได้รถที่หุ้มเกราะขนคนขนอาวุธได้ฉะนั้นครับมันจะเป็นรถ suv คันแรกที่ Lambo ได้สร้างให้แล้วก็ใช้เครื่องใหญ่ๆ วี แปด วี สิบสอง ครับเพราะว่าแน่นอนนะใช้ในการการทหารเนี่ยมันก็ต้องกันกระสุนได้การที่เราจะรถคันหนึ่งแล้วเพื่อนไปหุ้มเกราะหุ้มอะไรเนี่ยมันก็จะหนักขึ้นขนอาวุธขนยุทโธปกรณ์มันก็น้ำหนักเยอะใช่ไหมเขาเลยต้องใช้เครื่องใหญ่ๆและ prototype ครั้งแรกที่เปิดตัวนะครับก็คือชีต้าและ แอล เอ็ม ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่าจริงๆนะเพื่อนๆมันก็คล้ายๆกันเลยนะครับสองรุ่นนี้เนี่ยต่างกันแค่ว่าชีต้าเนี่ยคือผลิตให้กับกองทัพไงเพราะว่าในทางการทหารเนี่ยพวกรถหรือยานพาหนะเนี่ยเขาจะใช้ชื่อแบบเรียกเท่ๆเหมือนรถถังไทเกอร์อะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นรถขนส่งชีต้าและที่ใช้ชีต้าเนี่ยผมเชื่อว่าเพราะว่ามันน่าจะเป็นแบบสัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกของทุกคนเขาบอกว่าชีต้าวิ่งศูนย์ถึงร้อยนะครับประมาณสามวิ <laughs> คือถ้าชีต้าวิ่งไล่ผมแล้วผมขับเอาผาดอะไม่ทันนะเพื่อนๆขับเอาผาดหนีไม่ทันนะครับนะ แล้วก็ถัดมาเป็น แอล เอ็ม ศูนย์ศูนย์สอง นะครับในปี หนึ่งเก้าแปดหก แต่สุดท้ายนะเพื่อนๆผมก็ไม่รู้ว่าเขาคุยกันยังไงนะครับก็ไม่ถูกใจกับกองทัพสหรัฐเท่าไหร่นะโปรเจกต์นี้ก็เลยโดนยกเลิกไปซะอย่างนั้นนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับถัดมา เก้า ปีนะครับเขาก็ยังมีโครง แอล เอ็ม ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมเพื่อนๆทาง Lamborghini เนี่ยแน่นอนว่าบริษัทผลิตรถยนต์แล้วก็ต้องเป็นนักธุรกิจด้วยเขาเลยเอาโครงเนี่ยมาสร้างเป็น แอล เอ็ม ศูนย์ศูนย์สอง นะเพื่อที่จะขายประชาชนทั่วไปใส่เครื่อง วี สอง ใหญ่ๆแรงๆนะเพื่อนๆแต่ว่าอย่างที่เรารู้นะครับว่ามันก็คงไม่ได้ขายดีอะไรนะครับไม่มันก็คงจะไม่หายไปจากตลาดอย่างยาวนานแบบนี้นะครับและแน่นอนว่า ห้า ปีที่แล้วนะครับทาง Lamborghini เนี่ยก็ได้ปลุกชีพน้องกระทิงดุอ้วนใหญ่ๆแบบนี้นะครับหรือที่หลายๆคนเรียกว่า Lambo Lambo ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆเรียกว่าเป็นการต่อลมหายใจให้กับโมเดล suv แบบนี้นะซึ่งผมบอกเลยว่าจริงๆแล้ว Lambo เขาจะเป็นผู้มาก่อนการก็ได้นะเพราะว่า Lambo เนี่ยเป็นคนสร้าง super suv ไว้ตั้งแต่เกือบ สี่สิบ ปีที่แล้วทุกคนแต่ว่าตอนนั้นกระแสมันยังไม่มาไงคนจะซื้อ Lambo ซื้อซุปเปอร์คาร์ทีนึงมันต้องเตี้ยๆแบนๆใช่ไหมแต่ณปัจจุบันนะครับเราปฏิเสธไม่ได้เลยนะเพื่อนๆมองไปแบรนด์ไหนเนี่ยเขาก็ออก suv มาทั้งนั้นแถม suv นี่แหละเป็นตัวที่ทำให้บริษัทเขาได้ขายดิบขายดีเพิ่มยอดขายให้มหาศาลมากๆนะเพื่อนๆแม้กระทั่ง Lamborghini Urus คันนี้นะครับถ้าเราดูยอดขายปีผ่านๆมาเนี่ยจะเห็นเลยว่า Urus เนี่ยขายดีแซง Huracan เรียบร้อยแล้วครับทุกคนโอ้โหโอ้โหประวัติยาวเลยนะคอแห้งเลยพุ่งตรงนะทุกคนครั้งแรกที่ผมเห็นเนี่ยเมื่อ ห้า ปีที่แล้วเนี่ยเห็นที่ดูไบตอนนั้นเนี่ยเราก็ไปเที่ยวปกตินะครับแล้วก็เห็น Urus สีเหลืองขับผ่านมา เฮ้ยรถอะไรอะโคตรเท่อะเพื่อนๆแต่ว่าตอนนั้นนะสมัยรุ่นแรกตะแกรงเนี่ยมันจะเป็นตัว Y แบบนี้นะครับแล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็นรังผึ้งนะตอนนั้นผมก็มองแล้วก็เท่แล้วนะแต่พอเขา facelift มาแล้วเนี่ยนี่คือ Urus S นะครับเพื่อนๆ S เนี่ยก็คือ successor หรือว่าผู้สืบทอดจาก Urus ตัวก่อนนะถ้าตรงๆเนี่ยเราก็อาจจะเห็นว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากตัวแรกมากนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเขาต่างนะครับเพราะว่าฝากระโปรงเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นคาร์บอนนะเพื่อนๆเพื่อลดน้ำหนักแล้วก็เพิ่มช่องระบายอากาศตรงนี้ให้มันเท่ขึ้นกันชนหน้านะเพื่อนๆเขาก็ redesign ใหม่ด้วยนี่ทำให้มันดูแบบ racing มากขึ้นเพิ่ม air flow มากขึ้นนะครับหรือถ้าใครเนี่ยชอบ performante จะเห็นว่าเฮ้ยมันคล้ายๆกับ performante นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็น่าจะเป็นอันเดียวกันนะครับแค่ดีไซน์ต่างกันนิดหน่อยนะครับหนึ่งในจุดสังเกตง่ายๆนะครับสำหรับเจ้า Urus ที่เป็นตัว S แล้วเนี่ยก็คือช่องตรงนี้ครับนี่ซึ่งตัวก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นเต็มใช่ไหมเพื่อนๆแต่ว่าพอมัน facelift เนี่ยมันก็จะเพิ่มความเว้าขึ้นไปนะให้ดูแบบเส้นสายเขาเนี่ยดูดุดันมากนะเหตุผลที่ผมชอบ Urus อีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆคือพอใช้ Huracan ไปนะเราก็รู้ว่าการใช้งานจริงๆอ่ะผมว่ามันต้อง Urus ว่ะแล้วคือรถมันทั้งเท่ได้ทั้งแมนแล้วมันไปไหนก็ได้จริงๆอ่ะแล้วคือ Urus ตัวแรกอ่ะผมเคยขับใช่ไหมเพื่อนๆคือชอบมากอ่ะแรงมากแล้วพอเป็นตัวใหม่นะเพื่อนเขาก็ยังได้เครื่องเดิมนะครับ วี แปด สี่ลิตร Twin Turbo ที่แรงม้าได้ หกร้อยหกสิบหก ตัวนะครับเพิ่มขึ้นและก็แรงบิดเนี่ยแปดร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะเพื่อนๆเชื่อไหมว่าเครื่องแบบนี้จับกับเกียร์ออโต้ แซด เอฟ แปด speed เนี่ยบวกกับน้ำหนักตัวเขาเนี่ยประมาณ สองจุดสอง ตันนะเพื่อนๆสามารถทำศูนย์ถึงร้อยเนี่ย สามจุดห้า วิศูนย์ถึงสองร้อยนะครับ สิบสองจุดห้า วิแล้วก็ top speed ที่ สามร้อยห้า กิโลเมตรแบบสบายๆมาเห็นแค่นี้เนี่ยผมก็ชอบเลยเพื่อนๆดูรูปทรงด้านข้างดิคือมันเท่อะเพื่อนๆผมเนี่ยสามารถพาซิมแนนพาเพื่อนพาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปสัมผัสความเร็วที่สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้แบบสบ สบาย แต่แน่นอนนะในประเทศไทยเนี่ยก็คงขับไม่ได้นะครับในสนามช้างเนี่ยก็อาจจะได้นะเพื่อนๆต้องไปลองดูนะเอาตรงๆนะเพื่อนๆข้างๆเนี่ยผมก็ชอบมากด้วยเส้นสายต่างๆเขาอะมันจะมีความคมความโบ๊ะความเบ่งกล้ามและถ้าเพื่อนสังเกตดีๆทุก element ทั้งหมดตรงเนี้ยมันคือตัว Y หมดเลยนะเพื่อนๆตรงเนี้ยช่อง channel นี้ก็เป็นตัว Y เหนือซุ้มล้อข้างหน้าก็เป็นตัว Y นะครับแล้วก็ตรงซุ้มล้อหลังนะครับเขาก็ปรับองศาให้มันเป็นเหมือนตัว Y แบบเท่ๆออกมานะครับแล้วแม็กของเขาคันนี้อันนี้เป็นแม็กยี่สิบสามนะเพื่อนๆแล้วก็ใส่กับเบรกหน้า monoblock สิบ pot ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะเพื่อนๆจับกับจานคาร์บอนเซรามิกสี่ร้อยสี่สิบมิลใหญ่ขนาดไหนเนี่ยดูมือผมดิทุกคนผมว่าผมก็เป็นคนที่มือใหญ่นะ แต่พอไปวางใกล้ๆเบรกแล้วเหมือนมือเด็กอะดูดิ นะโอ้โหเบรกมันใหญ่สะใจมากนะครับแน่นอนนะรถใหญ่ๆหนักๆแบบนี้ทำ top speed ได้สามร้อยแบบนี้เขาต้องมี stopping power ใหญ่ๆหนักๆนะครับจากเบรกหนึ่ง pot นะครับที่อยู่ข้างหลังนะครับแต่ก็อย่าดูถูกไปนะครับถึงแม้จะหนึ่ง pot นะครับแต่ piston หรือลูกสูบเขาเนี่ยใหญ่มากที่จับกับจานสามร้อยเจ็ดสิบมิลนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่มีปัญหาแน่นอนครับผมนี่แต่สิ่งหนึ่งเลยนะที่ผมชอบมากในรถคันนี้นะครับคือบันไดนะครับอยากให้มาดูมากทุกคนบันไดเนี่ยเขาเอาไว้ให้เราเหยียบใช่ไหมเพื่อก้าวขึ้นรถแต่นี่เป็นคันแรกนะครับที่ผมเห็นแล้วผมไม่กล้าเหยียบบันไดทุกคนเพราะดูบันไดเขาเป็นคาร์บอนนะเพื่อนๆเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แล้วแบบใครจะกล้าเหยียบซึ่งผมรู้ว่ามันไม่แตกอยู่แล้วแต่แบบเราเป็นคนรักรถนะเพื่อนๆเราก็รักในพวกลวดลายคาร์บอนเราก็อยากจะทนุถนอมลายคาร์บอนเขาให้อยู่กับเรานานๆนะครับก็เลยเนี่ยวันนี้ขับมาทั้งวันนะครับยังไม่ได้เหยียบลายคาร์บอนเลยครับยังสะอาดอยู่เลยนะเพื่อนๆนะแน่นอนนะครับเป็น option แล้วก็ราคาน่าจะใช้ได้อยู่นะครับแต่ผมบอกเลยเท่ใครขึ้นรถมาต้องมองอ่ะแบบสมมติไปรับเพื่อนเนี่ยเพื่อนเปิดรถปุ๊บ จะก้าวเฮ้ยมีคาร์บอนอยู่ตรงนี้ฮะ
แล้วถ้ารับเสียไว้
ไม่เป็นไรครับเสี่ยไบค์เหยียบไปเถอะครับถ้าแตกก็ซื้อคันใหม่เลยนะครับเสี่ยไบค์เขารวยอยู่แล้วครับ
รู้ป่าวว่าไล่ใครออกแล้วลดคอร์สเยอะสุด
ไล่ใครออกไล่กูอ่ะ
มาดูด้านหลังกันบ้างเพื่อนๆเพราะว่าด้านหลังเขาเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลง redesign อีกนิดหนึ่งครับนิดหนึ่งเนี่ยให้เพื่อนเดาก่อนตรงไหนอ่า ให้ดูแล้วก็เดากันเล่นๆก่อนหนึ่งในสำนักข่าวเมืองนอกนะครับเขาบอกเลยว่าหนึ่งในอาชีพที่สะดวกสบายที่สุดของวงการยานยนต์ยุคนี้นะครับก็คือดีไซเนอร์ที่ดูแลโปรเจกต์ Lamborghini Urus S ผมไม่ได้พูดเองนะครับเพราะว่าเขาตีพิมพ์อย่างนั้นจริงๆสิ่งที่เปลี่ยนแปลงแล้วคือนี่ครับ channel รวมตรงนี้ซึ่งตัวก่อนเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมมันจะเป็น curve กลับมาฝั่งนี้แต่พอเขาเปลี่ยนรุ่นแล้วเนี่ยเฮ้ยนี่มัน facelift นะเว้ยมันต้องรุ่นใหม่นะเว้ยดีไซน์มันต้องต่างเขาเลยเปลี่ยนจากฝั่งนี้นะครับกลายเป็นฝั่งนี้อ่า มันก็เลยดูแล้วสวยขึ้นนะครับส่วนข้อดีของมันก็คือระบายลมหมุน vortex ที่เกิดขึ้นเวลาเราขับด้วยความเร็วนะมันก็จะมี vortex อยู่ใต้นี้ไม่ให้มันดันรถไม่ให้รถมันเสียเสถียรภาพก็จะระบายออกฝั่งนี้นะครับผมเลขจุดนะครับเพื่อนๆคือตรงนี้ครับนี่ใต้ทะเบียนเนี่ยเขา redesign bumper หลังใหม่นะครับเพื่อให้มันดูเข้ากับกันชนหน้าให้เป็นแนวเดียวกันก็คือแบบเว้าเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ปลายท่อดีไซน์ใหม่ครับก็เท่าที่ผมดูเนี่ยน่าจะเท่านี้นะครับแต่เพื่อนๆเชื่อไหมถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เปลี่ยนดีไซน์อะไรไปเลยเนี่ยมันก็ยังเป็นรถที่ผมชอบมากๆรถที่แบบอยู่ในฝันของผมอยู่ดีนะเพื่อนๆเพื่อนจะบอกว่าแล้วทำไมไม่ซื้อ คือเล่าอย่างนี้ก่อนนะเพื่อนๆก่อนหน้านี้ Urus เข้ามาขายในประเทศไทยใช่ไหมครับเขาก็ขายหมดโควต้าอย่างรวดเร็ว และเมื่อไม่นานมานี้ก็มีเปิดตัว Performante ที่เป็นรุ่น lightweight แบบเท่ๆเลยคาร์บอนเยอะๆ แรงๆ ช่วงล่างเกาะๆนะครับเขาขายหมดไปแล้วหมดโควต้าก่อนที่จะไปโชว์ที่มอเตอร์โชว์กับเพื่อนๆ demand มันมหาศาลมากจริงๆนะครับแล้วก็เหลือเนี่ยน้อง Urus S คิดว่าน่าจะเหลือให้จองแค่โมเดลสุดท้ายแล้ว แต่ก็ติดอยู่อย่างเดียวนะครับก็คือยังไม่มีเงินนะครับเพื่อนๆ และแน่นอนนะครับถ้าพูดถึงการใช้งานจริงเนี่ยสัมภาระท้ายของเขานะครับสามารถจุได้ หกร้อยสิบหก ลิตร ซึ่งแค่นี้เนี่ยก็สามารถใส่กระเป๋าเดินทางใหญ่ๆใบหนึ่งใบเล็กอีก สอง ใบ แล้วก็ไว้ carry on อีก สอง ใบข้างบนก็ได้ มันเพียงพออยู่แล้วครับสำหรับเราไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน สอง วัน สาม วัน หรือไปกัน สี่ คนเลยก็ได้นะเพื่อนๆแต่ถ้าใครแบบอยากจะไปฮันนีมูนกับแฟน สอง คนไปกับคนที่เรารักไปสักอาทิตย์หนึ่งอะอะขับขึ้นเหนือไปเลย หรือล่องใต้ไปให้สุดเลยก็ได้นะครับกะไปยาวๆอาทิตย์หนึ่งนะครับถ้าเราพับเบาะหลังทั้งหมดนะครับก็จะสามารถใส่สัมภาระได้เพิ่มเป็นประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ลิตรนะครับนั่นก็คือเยอะกว่าตู้เย็นนะครับเพื่อนๆแน่นอนว่าแทบจะย้ายบ้านกันได้นะครับใส่ตู้ยงตู้เย็นได้แล้วเพื่อนๆและแน่นอนนะครับรถระดับนี้ถ้าเราถือของมาแบบรถมันสูงไงเราก็กดแค่นี้นะครับ New Mode ปุ๊บเขาว่าลดระดับลงมาเราแค่ยกของวางปุ๊บมือมันจะได้ไม่เมื่อยนะครับจะได้เอามือไปทำงานหาเงินนะครับแล้วก็ปิด ไปดูข้างในกันดีกว่าเพื่อนๆ และนี่นะครับเพื่อนๆคือภายในของ Lamborghini Urus นะครับแค่เห็นเนี่ยผมก็หลงรักแล้วว่านี่มันที่ขับยานหรือเปล่าทุกคนหลงนี่หลงจริงๆนะเพราะไม่รู้ปุ่มไหนใช้อะไรบ้างนะเพื่อนๆแต่แน่นอน <coughs> ใครผัดกะเพรา
กะเพราไม่ใส่กะเพรา
ไม่เอาใครเขาใส่กันเทียม
ขออภัยนะครับ กินกะเพรากันป่ะแต่แน่นอนนะเพื่อนๆเราจะขับ Super suv ทั้งทีเนี่ยการกดปุ่มการเข้าเกียร์ ปรับโหมดต่างๆเนี่ยมันต้องรู้สึก special และผมบอกเลยว่า Lamborghini เนี่ยช่ำชองเรื่องนี้มากๆนะครับโดยเฉพาะแผงเกียร์ทั้งหมดตรงนี้ ระบบจอ infotainment ต่างๆเนี่ยถ้าใครคุ้นเคยกับ Audi อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันจริงๆมันคือระบบเดียวกันนะครับเพราะว่า Lamborghini เนี่ยอยู่ภายใต้เครือของ Volkswagen Group ซึ่งก็มีอีกหลายแบรนด์นะครับ Bugatti เอยอะไรเอยและถามว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าระบบจอ infotainment เนี่ยเปลี่ยนแปลงนะเพื่อนๆทำให้เขามีลูกเล่นมากขึ้นดูสวยมากขึ้น และปุ่มกดของเขาเนี่ยเป็นระบบแบบ haptic ซึ่งเวลาเพื่อนๆกดเนี่ยปุ๊บมันให้ความรู้สึกว่าเรากดแล้วแบบปุ๊บจะมีความบุ๋มเข้าไปของหน้าจอนะครับให้ความรู้สึกได้นะและคันนี้นะให้มาถึง สาม จอด้วยกัน ผมเชื่อเลยใครเข้ามาครั้งแรกต้องงงนะครับสองจอก็อึ้งแล้วเจอ สาม จอเข้าไปอึ้งกิมกี่เลยนะครับเพื่อนๆครับจอตรงกลางแน่นอนนะครับก็บอกข้อมูลต่างๆของตัวรถความเร็ววัดรอบ power torque ดูได้เยอะมากนะครับ boost แล้วก็ข้อมูลสำคัญสำคัญจอ infotainment ตรงกลางก็คือควบคุมปรับวิทยุเชื่อมต่อโทรศัพท์เปิด navigator หรือปรับค่า setting ต่างๆ ของตัวรถได้ แล้วส่วนจอข้างล่างนะครับคือปรับระบบแอร์กับเบาะเย็นเบาะร้อนโดยเฉพาะนะแสดงว่าความเย็นอากาศนี่มันเป็นสิ่งสำคัญจริงๆเนี่ยเพื่อนๆและด้วยความเป็น Urus S นะเราจะสามารถเลือก stitching และสีภายในเนี่ยที่พิเศษเป็นสีใหม่ไม่มีใน Urus ตัวเดิมนะครับเลือกได้เฉพาะแค่ใน Urus S กับ Performante เท่านั้นนะนั่นก็คือ Bicolor Sportivo นะที่จะเหมือนใน Performante ซึ่งผมชอบมากกับ Bicolor Sophisticated นะครับซึ่งก็จะดูหรูหรามากขึ้นนะเอาให้เหมาะกับสไตล์ของเราถัดลงมาเนี่ยคือเกียร์ของเราเนี่ยอันนี้เนี่ยดึงปุ๊บจะเข้าเกียร์ถอยนะครับก็จะมีกล้อง สาม ร้อยหกสิบ องศา เวลาเราถอยนะเพื่อนๆก็แค่ดึงแบบนี้นะครับปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเป็นจอ สามร้อยหกสิบ องศาให้เรานี่ parking อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีโหมด สอง ฝั่งนะครับ นี่คือ Eco นะซึ่งเป็นนักร้องรุ่นน้องของนักร้องวง Eagle นะครับไม่ใช่นะ Eco เนี่ยคือโหมด Individual นะแปลว่าเราสามารถ config ได้เอง เราอยากได้ช่วงล่างแบบสปอร์ตแล้วก็พวงมาลัยแบบไหนนะหรือว่าโช้คเนี่ยแบบไหนนะครับเราก็สามารถปรับได้เลยตามที่เราต้องการนะหรือว่าถ้าเราไม่อยากได้เนี่ยเราอยากให้เขา set standard มาอันนี้นะคือโหมด Strada รถเริ่มต้นทุกครั้งเนี่ยจะอยู่ในโหมด Strada หรือโหมด Cruising สบายๆ Comfort โหมดที่เราใช้ขับแบบชิลๆนะเพื่อนๆสปอร์ตเรารู้อยู่แล้วแค่ปรับสปอร์ตปุ๊บเสียงเริ่มดังขึ้นเลย หน้าจอเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับเพราะระบบ Infotainment ก็จะเป็นสีส้มเหมือนกัน แล้วก็ปรับช่วงล่างรถให้เตี้ยลงนะครับและนี่ครับคือโหมดที่ผมชื่นชอบที่สุดนะโอ้โหใครเปิดเบสไว้ครับใครเปิดเบสไว้ครับสั่นเลยเนี่ยนี่คือโหมด Corsa นะโหดที่สุดเอาไว้ลง track นะครับหรือว่าโหมด Race นั่นเอง ปกติแล้วเนี่ยใน Lambo นะโหมด Corsa คือโหมดที่หน้าปัดเนี่ยเขาจะปรับมาเป็นวัดรอบเหมือนรถแข่งและเราต้องเปลี่ยนเกียร์เอง แต่ใน Urus อะเพื่อนๆเขาเปลี่ยนเกียร์ให้เอออันนี้ผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะครับอาจจะแบบมันเป็นรถ super suv เขาเลยช่วยคนขับด้วย และแน่นอนนะครับระบบ safety ช่วยเหลือรถเนี่ยจะปิดไว้บางระบบนะครับอย่างเช่น traction control และก็ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินนะครับจะปิดไว้ทั้งหมดแน่นอนเราลง track บางทีรถอาจจะจับว่าแบบเฮ้ยจะชนคันหน้าแต่ไม่ใช่ครับเรากำลัง slipstream จี้ตูดอยู่เพื่อแบบให้คันหน้าบังลมไงพอบังลมเสร็จวืดเราได้เหยียบแล้วฟูบออกไปนะอ่า ใช่ครับเพื่อนๆเพราะว่าการขับในสนามแข่งมันสำคัญมากนะด้วยรถความเร็วเท่ากันน้ำหนักเท่ากันเนี่ยเหยียบ speed มาเท่ากันเนี่ยเราต้องให้คันหน้าบังลมนะ แล้วก็จะมีคนวอมาบอก overtake available แล้วก็ฟูฟูไปอีกครับผม ช่วงนี้ เอฟ วัน ไงเพื่อนๆมันก็แบบจะอินนิดนึงนะครับอ่ะลงมา Sabbia เนี่ยก็คือ sand นะครับลุยทรายเผื่อเพื่อนๆขับไปดูไบอะไรอย่างนี้นะก็กดเข้าโหมดนี้ได้ Terra นะก็คือถนนขรุขระเวลาเราไปแบบทางที่เขายังซ่อมอยู่อะไรอย่างนี้ช่วงนี้เนี่ยก็ทำกันเยอะนะครับก็เหมาะมากนะไปถนนขรุขระแล้วก็ Neve นะหิมะตกนะครับอาจจะต้องรอหน่อยเป็นโหมดที่ทำให้รถเขาเนี่ย safe ที่สุดคือคันเร่งหรือ reaction ของรถเนี่ยจะช้าที่สุดเพราะว่าเขาไม่อยากให้รถมันกระชากไงเพราะถนนมันลื่นจริงๆน่าจะใช้ได้นะเวลาฝนตกหลักการทำงานเนี่ยคล้ายๆกันนะครับแต่อย่างที่เพื่อนๆรู้นะโหมดเดียวในดวงใจผมเนี่ยคือ Corsa Only ให้มันสมกับเป็น Lamborghini นะครับเพื่อนๆเชื่อไหมมันเป็น suv ที่นั่งสบายมากลำโพงก็เป็น option ที่เสียงไพเราะขึ้นนะครับ Bang and Olufsen ซึ่งเราก็ต้องจ่ายเงินเพิ่ม ทุกอย่างดีหมดเลยข้างหลังก็นั่งดี center พวงมาลัยก็ดีนะ feeling การจับอะไรต่างๆเนี่ยมันดีไปหมดเลยนะเพื่อนๆแต่สิ่งที่ผมไม่ชอบเนี่ยก็คือเวลาเราปรับโหมดอะคือบางทีเราไป Corsa แล้วเราจะกลับมา Strada จะขับเข้าหมู่บ้าน มันไม่สามารถดันกลับไปได้นะแบบสองตึกจะลง Strada การที่เพื่อนจะกลับไป Strada หรือโหมดแรกเริ่มได้เนี่ยคือเพื่อนต้องกดไปอีกสี่ครั้งครับหนึ่ง สอง สาม สี่เพื่อที่จะไล่ย้อนกลับมาใหม่นะครับหรือแม้กระทั่งได้เพื่อนๆจะปรับ Corsa แต่แบบเฮ้ยนิ้วลั่นปึ้มอ้าวเลยไปขับ Sabbia นะครับไปขับทรายนะครับกดไล่ใหม่สอง สาม สี่ ห้านั่นแหละครับมันน่าหงุดหงิดมากนะครับสำหรับผมเนี่ยและนี่ก็คือ สามสิ่งที่ผมไม่ชอบกับเจ้ารถคันนี้ครับหนึ่งครับด้วยความที่รถเนี่ยมันล้ำมากมันเท่มากจริงๆนะครับมันก็แลกมาด้วยการที่คนขับช่วงแรกเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจการใช้งานในแต่ละปุ่มครับบางปุ่มเนี่ยโยกลงบางปุ่มเนี่ยต้องกดลงไปนะครับหรือบางปุ่มเนี่ยต้องดันขึ้นนะเพื่อนๆซึ่งแน่นอนว่าใครมาขับแรกๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวนิดนึงครับยกตัวอย่างเช่นอย่างเบาะ Urus เท่ๆนั่งสบายแบบนี้นะเพื่อนๆแน่นอนว่าเขามี option เบาะเย็นนี่ปรับตรงนี้นะครับหรือเบาะอุ่นก็ปรับหน้าจอตรงนี้ได้สบายๆใช้งานง่ายมากแต่มันมี option เบาะนวดให้ด้วยแต่การที่ผมจะกดเบาะนวดเนี่ยเพื่อนๆผมจะต้องเข้าไปหน้าจอข้างบนซึ่งต้องเข้าตรงไหนวะเข้าหน้าจอข้างบนนะครับโดยการกดครั้งที่หนึ่งนะครับเข้า Urus สองนะครับเข้า seat และสามครับสไลด์มาด้านข้างถึงจะกดเบาะนวดได้อืมเดี๋ยวก็สบายใช้ได้เนี่ยเพื่อนๆนะปรับความหนักหน่อยขอแบบ intense
หลาย ๆ คน
เฮ้ยเฮ้ย option ใหม่ว่ะทุกคน option ใหม่ว่ะสองครับถึงแม้ว่าผมจะชอบเบาะเจ้าคันนี้มากมายเพียงใดนะครับแต่ว่าด้วยความที่หัวหมอนเนี่ยเขาดีไซน์ยืดออกมาข้างหน้านะเพื่อนๆขับธรรมดาเนี่ยเราอาจจะไม่รู้สึกอะไรมากแต่เพื่อนลองนึกภาพวันที่เราจะเอาเจ้าคันนี้ลงสนามแข่งการที่เพื่อนต้องใส่หมวกกันน็อกเนี่ยคอเพื่อนๆจะเอนมาแบบนี้แล้วการที่หัวหมอนเขาเนี่ยยืดออกมานะ position driving เราจะกลายเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งมันจะไม่สบายกับตัวเรามากๆผมบอกเลยว่าสายซิ่งลงสนามเนี่ยปวดคอแน่นอนครับอาจจะต้องปรับเบาะอย่างนี้นะครับแล้วก็นั่งอย่างนี้ครับเหมือนใครครับเหมือนอาซิมแน่ แต่เป็น position การนั่งที่ผิดนะครับอย่าไปนั่งแบบนั้นนะครับสามครับด้วยความที่น้อง Urus นะครับเป็นตัว facelift เนี่ยมันควรจะเพิ่มแรงม้ามาให้มากกว่าตัวเดิมอย่างน้อยเนี่ยสิบหกตัวครับแต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าแค่สิบหกตัวนั้นนะครับก็สามารถทำให้เจ้าน้อง Urus S คันนี้ตอบสนองได้ดีขึ้นอย่างรู้สึกได้เลยครับและนี่คือสามสิ่งที่ผมชอบกับเจ้ารถคันนี้ครับหนึ่งครับเนื่องด้วยสถานการณ์โลกตอนนี้นะครับเราเนี่ยเห็นรถแทบจะทุกคันเลยนะเพื่อนๆจะต้องมีระบบไฮบริดอย่างน้อยเลยก็คือมีระบบ mild hybrid เล็กๆนะครับสักสี่สิบแปดโวลต์ไว้ช่วยปั่นไฟไว้ช่วยให้รถออกตัวดีขึ้นนะครับแต่นี่ครับน้อง Urus S คันนี้ยังคงคอนเซปต์ Pure ICE Engine ยังไม่มีระบบไฮบริดเข้ามายุ่งเกี่ยวเลยนะครับซึ่งแบบ love มากๆเลยนะครับและผมก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่มีค่าและก็ล้ำค่ามากสำหรับ car collector ที่แบบชอบรถชอบเครื่องยนต์จริงๆครับสองครับตอนน้อง Urus Performante เปิดตัวนะเพื่อนๆที่เขาเปลี่ยนช่วงล่างเป็น coil spring นะผมแอบตกใจนะว่า Urus Facelift หรือ Urus S คันนี้เขาจะโดนถอดช่วงล่าง Air Suspension ไปด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ถอดนะครับยังเก็บไว้อยู่ซึ่งผมว่ามันเหมาะมากๆกับน้อง Urus คันนี้นะครับเพราะว่าเขาจะไปลุยทางลำบากได้ด้วยแล้วก็มันเหมาะกับรถครอบครัวเพื่อนๆมันควรจะต้องขับสบายขับนุ่มๆและแถมด้วยระบบ Air Sus นี้นะครับเวลาจะไปลุยออฟโรดที่ไหนนะครับเขาก็สามารถยกช่วงล่างได้สูงขึ้นอีกสี่สิบมิลนะครับหรือมากถึงสี่เซนด้วยกันเรียกว่าครบจบ super suv ที่นี่จริงๆครับสามครับอันนี้คือพูดในมุมมองของคนที่ชอบรถแล้วก็เล่นรถอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเพื่อนๆราคาของน้อง Urus ตัวก่อนเนี่ยหรือตัวแรกเนี่ยแทบจะไม่ลงเลยครับสุดยอดมากนะใครที่ซื้อมือหนึ่งไปนะครับเรียกว่าใช้รถฟรีมีความสุขกับรถแถมปล่อยต่อเนี่ยก็ยังได้เงินคืนแค่บางเคสเท่านั้นนะครับซึ่งแน่นอนนะเพื่อนมันก็เป็นเรื่องของจังหวะก็อาจจะกำไรหรือไม่ขาดทุนก็เป็นได้นะมาพูดขนาดนี้แล้วนะครับ ผมขอไปใช้กำลังใช้กำไรเอ้ยใช้กำลังกับเขากันเอ้ยอะไรวะใช้กำลังขับกันดีกว่าผมไป เอาละครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับก็อยู่ในน้อง Urus S นะครับและโหมดแรกที่ผมเข้ามาตั้งแต่เริ่มนั่งเนี่ยเพื่อนๆคือ Corsa ไปครับผม โอ้ my god คือผมไม่ได้ขับ Urus นานมากแน่นอนว่าผมก็ชินกับ suv อยู่แล้วเพราะเราก็ได้ใช้อยู่หลายรุ่นเครื่องแบบ สี่ร้อย ห้าร้อย มาแล้วก็ขับกันบ่อยนะแต่นี่มันคือขับแล้วแบบลืมไปเลยอะว่ามันเป็น suv อะตอนเหยียบเมื่อกี้ทุกคน ไปครับผม ผมมาทดสอบถูกที่จริงๆนะครับที่นี่นะครับโซแกลมปิ้งนะเพื่อนเป็นที่พักสไตล์แคมปิ้งหรูหราสิ่งอำนวยความสะดวกครบเนี่ยแล้วเพื่อดูถนนเข้ามาของเขาดิโอ้โหกลุ่ม Lamborghini Club Thailand นะครับก็มีมา meeting ที่นี่หลายครั้งนะครับผมเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องมาลองนะครับต้องมาลองเดี๋ยวขอเริ่มที่โหมด Strada ก่อนผมเชื่อว่าน่าเป็นโหมดที่ได้ใช้งานจริงนะใช้งานง่ายๆนะครับคือด้วยการดีไซน์ของ Urus เนี่ยเพื่อนๆมันก็เป็น suv ที่หลายคนอาจจะเห็นแพลตฟอร์มนี้ใช้กับรถในเครือของ Volkswagen หลายๆแบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็น Bentley Bentayga หรือ Porsche Cayenne Audi คิว แปด เนี่ยมันก็คือแพลตฟอร์มเดียวกันซึ่งแน่นอนนะครับว่าทัศนวิสัยเขาเนี่ยดีมากเลยนะครับด้านหน้าด้านข้างแต่ว่าด้านหลังเนี่ยมันอาจจะแคบไปนิดนึงนะครับเบาะนั่งสบายเพื่อนๆมาลองขับครั้งแรกนะเพื่อนๆจะแบบเฮ้ยมันขับง่ายมากเลยสามารถชินและใช้งานกับน้องเขาได้เหมือนกับรถทั่วไปที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันเลยครับผมว่านะ feel โหมด normal เนี่ยประมาณว่าเราขับ Porsche Cayenne คันเร่งไม่ได้เร็วอะไรเสียงไม่ได้ดังช่วงล่างนุ่มนะครับพวงมาลัยเขาตอบสนองไวมากคิดว่ามันอาจจะไวเกินไปนิดนึงสำหรับรถที่ไซส์แบบนี้น้ำหนักเท่านี้และสามารถทำ top speed ได้ขนาดนี้นะครับเรื่องเกียร์ของเขาเนี่ยน่าคุยกันนิดหนึ่งนะเพื่อนๆเพราะว่ารถที่มัน performance แรงๆส่วนใหญ่เราจะคุ้นเคยกับเกียร์แบบ dual clutch จะเปลี่ยนได้แบบปั๊บปั๊บปั๊บหรือแม้กระทั่งใน Huracan Evo ก็จะเป็นเกียร์คลัตช์คู่แต่เจ้าน้อง Urus S คันนี้ใช้เกียร์แบบ แซด เอฟ ซึ่งผมบอกก่อนเลยว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนช้าหรืออะไรแต่สิ่งที่เขายังคงใช้เกียร์ แซด เอฟ เพราะว่าด้วย Urus เนี่ยมันเป็น suv และภาพที่เราเห็นในต่างประเทศบ่อยๆนะครับก็คือเจ้าของเนี่ยเขาใช้ลาก Lamborghini อีกคันหนึ่งอยู่ท้ายรถไปเที่ยวสนามแข่งรถไปเที่ยวที่ต่างๆเนี่ยมันจะฟินมากเลยนะเพื่อนๆชีวิตในฝันของผมเลยนะครับแบบนั้นนะซึ่งในประเทศไทยมันอาจจะไม่มีนะเขาจะใช้โหมด tow ก็คือการลากจูงเวลาที่รถเนี่ยลากรถอีกคันหนึ่งที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะต้องใช้ torque เยอะและแน่นอนนะครับเกียร์ Dual Clutch เนี่ยมันไม่เหมาะกับการปรับจูนเพื่อมาให้ลากของหนักอยู่ท้ายรถหรือพูดง่ายๆว่าถ้าเอาไปลากเนี่ยผมเชื่อมันจะมีการกระตุกเกิดขึ้นนั่นก็เป็นเหตุผลที่เขาเนี่ยยังไม่ใช้เกียร์ Dual Clutch ในเจ้า Urus S โอ้โหนี่ทางคูขาจริงทางคูขาจริงแต่นิ่มนวลมากเพื่อนๆคราวนี้นะครับถึงแม้ว่าจะดูใหญ่ดูอ้วนแต่ว่าการกลับรถเขาง่ายมากครับเพราะว่าเขามีระบบเลี้ยวสี่ล้อให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเรามาต่อกันที่โหมดสปอร์ตนะครับเสียงดังขึ้นมาเลยนะเพื่อนๆรู้สึกได้เลยว่า มันก็เริ่มดุดันแล้วนะ โช้คแข็งขึ้นนิดนึง พวงมาลัยหนักขึ้นนิดนึง คันเร่งเริ่มตอบสนองไวขึ้นนะครับ เกียร์เริ่มลากให้ยาวขึ้น ท่อเริ่มดังขึ้น แค่สปอร์ตก็สนุกแล้ว <laughs> คือทุกคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย เสียเงิน ยี่สิบ กว่าล้านน่ะ จะซื้อซุปเปอร์คาร์ทั้งที ก็ซื้อแบบเตี้ยๆแบนๆไปเลยไหม เพราะว่ามันจะได้อารมณ์แบบซุปเปอร์คาร์จริงๆ แต่ผมบอกเลยนะว่า Urus อ่ะ มันได้สองอารมณ์จริงๆนะเพื่อนๆ เพราะเมื่อกี้อยู่ในโหมด Strada โหมดนุ่มๆอ่ะ มันได้อารมณ์เหมือนแบบรถหรูที่เราแบบใช้งานไปพารากอน ผู้หญิงก็ขับได้อาซิมแนนชอบมาก แต่พอเป็นสปอร์ตเนี่ย มันเริ่มจะเป็นรถอีกหนึ่งคันละ เริ่มจะปลดปล่อยอสูรกายที่ถูกขังอยู่ภายใต้รถคันนี้ แต่แน่นอนนะครับ โหมดที่จะปลดปล่อยเขามาได้มากที่สุดต้องเป็น Corsa downshift โอ้ แล้วก็มีแบบว่าเสียงระเบิดปลายท่อครับ โอ้โห นี่คันเร่งมันไวมากเพื่อนๆ ทุกอย่างมัน sensitive มากนะครับ พวงมาลัยเนี่ยให้น้ำหนักมากขึ้นนะครับ และแน่นอนว่าการลากรอบเขาก็โหดขึ้น เครื่องตรงนะ ตอนแรกผมมีปัญหาเครื่องเทอร์โบ คือไม่ได้ไม่ชอบนะครับ แต่รู้สึกว่า Lamborghini มันต้องเครื่อง เอ็น เอ เครื่องเทอร์โบมันอาจจะไม่ได้มีสิ่งกระตุ้นให้เราอยากจะลากเขาไป redline หรือเปล่า แต่มันไม่ใช่กับบริษัทที่ชื่อ Lamborghini ครับ แล้วนี่มันคือรถขับสี่ด้วยระบบกระจายแรงบิดบางครั้งที่เราเข้าโค้งอ่ะ มันแอบรู้สึกเหมือนว่าคล้ายๆกับรถขับหลังอยู่เหมือนกันนะทุกคน และผมเนี่ยอยากลองเจ้าเนี่ยในสนามแข่งแบบมากๆ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยจะทำได้ขนาดไหน ถ้าเทียบกับซุปเปอร์คาร์เครื่องวางกลางแท้ๆอย่างน้อง Huracan หรือว่าน้อง Aventador อีกไม่นานแล้วนะครับ ก็จะเปิดตัว New วี สิบสอง เป็นที่เรียบร้อย แต่จริงๆนะทุกคนถามว่ามันให้อารมณ์ซุปเปอร์คาร์ได้ไหม ขึ้นอยู่ว่าเรากำลังพูดถึงซุปเปอร์คาร์แบบไหน ถ้าเพื่อนๆพูดถึงซุปเปอร์คาร์ที่แบบมีความดิบสูงตัว lightweight จะเป็น sto หรือจะเป็น aventador svj เนี่ยโอเค feeling มันไม่ได้แล้วมันแทบจะนั่งติดกับพื้นเสียงเสริงอะไรมันมาหมดแรงสะเทือนความกระแทกเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่อันเนี้ยมัน feel เหมือนแบบเราขับซุปเปอร์คาร์แต่ซุปเปอร์คาร์คันนั้นอ่ะมันสบาย มันมี buffer ห่อหุ้มเราอยู่อีกหนึ่งชั้นอ่ะถ้าเราไม่ได้เปิดใช้งานความเป็นซุปเปอร์คาร์ของเขาหรือโหมด racing มันก็เหมือนกับรถหรูคันหนึ่งที่จะพาเพื่อนๆไปไหนก็ได้ และผมเชื่อว่าเนี่ยมันคือรถที่สามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันเหมาะกับถนนเมืองไทยมากๆ และเหมาะกับคนไทยมากๆ อากาศร้อนก็เปิดเนี่ยเบาะเย็นแล้วก็กดนวดรอรถติดไปฟังเพลงเพราะๆจากเครื่องเสียง high-end ค่อยๆ cruising ไปตามเมืองมันเป็นอะไรที่ลงตัวจริงๆครับ
I'll fly away, fly away, fly away, fly away. I'll fly away, fly away, fly away, fly away.
โอ้โหเพื่อนๆครับสรุปเลยนะ นี่คือรถในฝันของผมจริงๆอ่ะมันมีทุกอย่างที่ผมอยากได้และมันให้มากกว่านั้น เพราะว่าการที่เราจะ enjoy กับรถคันหนึ่งเนี่ย ถ้าผมขับเจ้าน้อง Huracan Evo อาร์ ดับเบิลยู ดี ผมก็อาจจะ enjoy กับคนที่ผมรักได้หนึ่งคน แต่ถ้าอย่างเงี้ยผมสามารถพาครอบครัวไปได้ แต่ไม่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่จะ enjoy หรือเปล่านะ ตอนที่ผมไปทำเวลาอะไรแบบนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ enjoy นะ แต่ผมมองว่าเนี่ยแหละมันคือรถที่เหมาะ มากๆอ่ะเมื่อก่อนผมคิดว่าใครจะซื้อ suv Supercar Super suv แบบนี้คือคุณต้องแบบมีรถเยอะมาก แต่วันนี้โลกเขาได้เฉลยออกมาแล้วว่าเทรนด์แห่ง suv เนี่ยมันมาแล้วจริงๆ และหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเนี่ยยอดขายของ Urus เนี่ยแซงที่เป็นรถสปอร์ตสองประตูเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แปลกใจอ่ะใครที่อยากได้นะครับก็ลองไป config เล่นได้ที่ renazzo motor ใน Lamborghini Bangkok วิภาวดีนะครับวันไหนไปอาจจะเจอผมก็ได้นะครับแต่อย่างเก่งก็แค่ไปดูนะครับยังไม่มีปัญญานะและแน่นอนนะเพื่อนๆบรรยากาศดีขนาดนี้นะครับนึกว่าอยู่อิตาลีแต่ไม่ใช่ครับนี่อยู่ที่เขาใหญ่นะเพื่อนๆที่นี่ครับย้ำอีกครั้งนะโซแกลมปิ้งนะพูดง่ายๆว่าวันหนึ่งเนี่ยเราอยากจะมาพักบรรยากาศ camping แต่เป็น camping แบบ วี ไอ พี ทุกคนมีแอร์มีห้องน้ำส่วนตัวมีความสะดวกสบายมีคาเฟ่มีทุกอย่างที่ระดับโรงแรมแบบ สี่ห้า ดาวมีครบไว้อยู่ที่นี่เลยนะบอกเลยว่าอาหารอร่อยกาแฟดีวิวหลักล้านนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้ที่ที่อยู่ตามนี้เลยนะครับและแน่นอนกว่านั้นนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ renazzo motor นะครับที่ส่งน้อง Urus S มาให้ผมลองวันนี้นะครับนี่ก็เป็นรถในฝันของผมนะครับแล้วก็ยังคงเป็นรถในฝันต่อไปนะครับเพื่อนๆครับแน่นอนกว่านั้นนะครับขอบคุณเพื่อนทุกคนนะที่ติดตามดูคลิปจนจบใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทุกคนได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ